ค่ะหวยแม่นในถิ่นเกิดเกษราพารวยนะคะ วันนี้ เหมือนเก่าเหมือนเดิมนะคะ วันนี้พาคุณยายมาลีที่ได้งวดเมื่อที่ผ่านมาเนาะ เป็นเลขลาวใช่ไหม
วันจันทร์วันจันทร์ จ้า
แล้วก็วันนี้ก็เลยมาตามต่อเลขลาวหรือใครจะไปหวยฮานอย หรือว่าจะไปอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทุกคนกะแล้วแต่เด้อวิจารณญาณในการรับชม แต่ว่าวันนี้คุณยายเขาได้ตามที่เขาขออีกแล้วล่ะค่ะทุกคน ได้ทั้ง0หาได้ทั้งอีหยังก็ยาย60บ่
06
เออ06เนาะ วันนี้เพิ่นก็เลยเอาน้ำมาเลี้ยงตากับยายเนาะ
สิขออีกเลขลาววันพุธ
เพิ่นก็ ขอวันพุธบ่นี่
จ้าออกวันพุธ
อ๋อขอลาววันพุธหรือว่าใครที่ชอบไปฮานอยวันนี้บ่
จ้า
วันนี้ก็ แล้วแต่สะดวกเลยเด้อค่ะ แล้วก็ มี เลขลาวของมืออื่นเนาะอ่ะเดี๋ยวให้ยายทำพิธีก่อน
อืม จ้า ตากับยายเอ้ยสิมาขอเลขลาววันพุธเด้อสิได้ลงให้ FC เพิ่นเห็น ให้เพิ่นได้เสี่ยงโชคนำให้เพิ่นถูกแล้วเพิ่นก็สิได้โอนเงินโอนทองมาให้ตากับยายเฮ็ดบ้านหลังใหม่ใหญ่ๆกว่านี้เด้ ให้มันกว้างขวางซึ่งสิได้ งามๆจั่งใดก็ให้ ออกในธูปที่หลานสาวเกศ
สละพารวย
ศาลาพารวยนี่ให้เพิ่น
หวยแม่นในถิ่นเกิด
หวยแม่นในถิ่นเกิดให้เพิ่นเฮงๆปังๆให้ FC เพิ่นติดตามนำหลายๆ
คลิปใดก็มันแตก <laughs> ค่ะ บ่ได้มารบกวนเด้อยาย
เออ
แต่ว่ามา
เออ
ขอความเมตตาจากยายมื้อนี้
เออ
ถ้ามันได้หลายก็สิได้เฮ็ดเรือนเฮ็ดศาลให้ใหม่ได้ยายบัดนี้
หลังใหญ่ๆงามๆคือของหมู่เขาเฮ็ดนี่ล่ะ
แม่น แม่น
บ่ต้องเอาน้อยแรงมันคับแคบ
มันจังบ่ได้อันนั้นหลบฝนหลายเนาะ
เออ อันนี้มันคับแคบโพด
อันนี้ก็ฝนสาดเด้นี่ แล้วตอนนี้เพิ่นกำลังจุดธูปที่จะ ขอตากับยายมื้อนี้เด้อจ้ะ
ลาววันพุธเด้อตากับยายเอ้ย
แม่นๆเด้อ บ่ทันไหมยายนั่นเอาเจิดอย่าไปจับหม้องอันนั้นมันติล่ะ
ไหมบ่ไหมไหม
ปาดไว้ระวังมือฮ้อนเด้
จั่งใดก็ให้ออกในธูปนี่เด้อตากับยายเอ้ย สาธุสามโตปังๆคือมื้อคืนนี่เด้อ เอาให้ FC เพิ่นนี่แตกตื่น หลั่งเข้ามาคอมเมนต์ ให้เพิ่นหลายๆให้เพิ่นมีโชคมีลาภเด้อตากับยาย นมก็ได้ซื้อมาให้กินแล้วเทิงน้ำส้มมื้อคืนเพิ่นก็ให้กินแล้ว สาธุ
มายายเฮามาสัมภาษณ์เบิ่งได้จั่งใดจั่งใดมื้อคืนนี้ได้จั่งใด
ได้จั่งใดก็จุดธูปแล้วเนาะ
จุดธูปแบบจั่งซี้เลย
เออ แบบจั่งซี้แหละ
ยายนี่ได้ทั้งล่างทั้งบนเลยว่าซั่นดอก
ก็ได้ทั้งล่างทั้งบน
อืม
โอ้ย พี่น้องเอ้ย คันผู้เพิ่นรู้ซื้อเนาะ เพิ่นก็สิได้หลายบาทอยู่ดอก
อืม
อันนี้บ่เกิน10
อืม
บาท เลขใหญ่ก็ได้20 เลขอันนี้ก็ได้10
อืม
บาทส่ำนั้นล่ะพี่น้อง
เออก็ยังดีเนาะ
เออ
แล้วก็
คันแม่นเคี้ยวหมากพอซื้อบ่บุ เคี้ยวหมากเคี้ยวพลู
ก็บ่เป็นหยังก็เฮาถือว่าเป็นสะพานบุญหรือบ่ก็ให้เป็นแนวทางกับ
จ้า
FC เนาะ
แม่น
เฮาก็ถือว่าเฮาได้มาติดตามเรื่องเกี่ยวกับความแม่นแล้วก็ความฝันของยายเนาะ
เออ จ้า
มาเกือบทุกมื้อเด้ค่ะเพราะว่า FC เรียกร้องเหลือเกินบอกว่าให้มาหาให้มาขอลาวแหน่ฮานอยแหน่แต่ว่าก็มีเวลาได้มาแค่ยามมื้อแลงนะคะแต่ว่ามื้อนี้เฮาสิลุ้นคุณยายคิดว่า
กำลังสิลุ้นกันล่ะนี่
ค่ะคุณยายคิดว่าสิออกตัวใดเอาเฮามาเว้ากันตอนที่มันยังบ่ทันใดอันนี้คุณยายมักเลขใดตัวนี้ไอ้งวดนี้
กันบ่ทันเห็นก็บ่รู้แล้วมื้อคืนนี้ก็ฝันว่าคือเอาเหาออกจากหัวเด็กน้อย ไปซื้อน้อยวังหนึ่งมันผัดบ่ออกซ้ำ ซื้อ669มันก็ออก
อืม
79จ้ะ
อืมเอาทุกเลขเลย
เออเสียดไปเสียดมา
ผู้ใดลอง ลองเบิ่งเด้อ
ตามโตผัดซื้อ569มันพอออก985พี่น้อง
<laughs> อ่ะเดี๋ยวจะตั้ง
มีแต่ขนแตก
เดี๋ยวต้องลองเบิ่ง นะคะกำตอนนี้ก็กำลังจะลงมาตัวที่หนึ่งนะคะบ่ฮู้ว่าเป็นเลขหยังคือกันแปลเอาเด้ออันยายมะลีเราสิแปลเด้บัดนี้เดี๋ยวถ้าถ่ายก็ให้ยายมะลีเพิ่นมาอันนี้สรุปให้อีกเทื่อนึงนะจ๊ะเพราะว่าตอนนี้เฮาก็เบิ่งไปพร้อมๆกันเลยอ้าวเลขหยังล่ะยายเห็นเป็นเลขหยังล่ะจ๊ะ
7จ้ะ
7บ่
อืม
แต่หนูคือเห็นเป็นคือ2นี่ยาย
จังว่า
2บ่ผู้ใดถนัดเลขใดก็ลองๆเอาไปเสี่ยงเบิ่งเด้อจ้ะจะมีตอนนี้เหลืออีหยังคะแรงนี่ฮานอยบ่
ฮานอย
ฮานอยแล้วก็
ฮานอยปกติ แล้วก็ VIP
ค่ะแล้วก็
มื้ออื่นวันพุธจังแม่นเลขลาวจ้ะพี่น้อง
อันนี้ก็คือธูปตัวนี้เด้อค่ะคุณยายมาลีเพิ่นขอเป็น
น่ะ 7 แล้วนะคะ7
เลขลาวพัฒนาเนาะ
อืม
อันงวดวันที่
4
4 กันยา 2567 นะคะ มาติดตามหวยลาวให้นะคะ หวยลาวพัฒนานะคะ แต่ว่าใครที่จะไปฮานอย หรือว่าใครที่จะไปเลขตัวไหนก็ตามได้นะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เขามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะคะ เห็นคลิปนี้แล้วกดออกไปค่ะ ได้ทุกงวดเข้าทุกงวดนะคะสำหรับหวยลาวหวยไทยของยายมาลีนะคะ แอดก็จะมาตามให้เกือบทุกวันค่ะ วันไหนที่มีลาวเนาะคุณยายเนาะมาจุดแบบนี้
จะมีจันทร์ พุธ ศุกร์
ค่ะ จันทร์พุธศุกร์เนาะคะแต่งวดนี้เรามาเร็วหน่อยเนาะเพราะว่าย่านฝนตกค่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวเราลองดูไป อันนี้น่าจะเป็น7เนาะยายเนาะ
7
น่าจะเป็น7
ข้างบนจะเป็นศูนย์บ่เป็นจุดอยู่นั่นดำๆ
ไหน แมนอยู่บ่ เบิ่งให้เพิ่นเบิ่งก่อนหนูรุ่นเก่าได้ยาย นี่
ฉันก็รุ่นเก่าคือกัน
เพราะว่าหมู่เฮาเว้าแต่ก่อนที่จะจุดธูปแล้วว่าอันรุ่นเก่าเนาะยายเนาะ เพราะว่า7เก่านี้ยังบ่ทันหนีเด้
เมื่อคืนคลับคล้ายคลับคลาคือว่าฝันว่าได้เอาเหาออกจากหัวเด็กน้อยเด้เธอ
เฮากับเก่า
เหาก็เก้า
791นี่เฮ็ดจั่งใดล่ะ
มือก็ห้า
เอาบ่เอาเจ้ารุ่นตัวท้ายหาหรือหนึ่งข้อยรุ่นหนึ่ง
ฉันก็เลยว่ามาซื้อฮานอยก่อนนะ569หัวหกเหาเก้ามือห้ามันละออก85ฉันลองเงิด
เอาถ้าเบิ่งตัวนี้เอายายเป็นเก่าอีหลีเด้นั่นสิ่งที่หมู่เฮาลุ้นมันแม่นอีหลีเด้ยาย
เก้าเด้อ
ตอนแรกว่าแม่นเลขศูนย์เนาะ เอาเบิ่งชัดๆเด้อค่ะ
กัน 96นี่เต็มๆของข่อย
96บ่หนูสิลุ้นหนึ่งว่ะยาย
ข่อยรุ่น6
ให้ลุ้นหนึ่งตัวท้ายเลยแม่นเก่าบ่เบิ่งเก้าหรือศูนย์นั่นเอาให้ชัดๆเบิ่งเก้าบ่ศูนย์บ่โปรดภายเด้อตายายบ่ได้มารบกวนเด้นี่มาขอโชคมาขอลาภเพื่อที่สิได้มีเงินแล้วก็มาสร้างศาลให้ใหม่ใหญ่กว่าเก่าช่วงนี้หน้าฝนแล้วมันสาดได้ตายาย เพื่อ FC เพิ่นโปรดเพิ่นพายเพิ่นได้นำเพิ่นสิโอนเงินมาให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ตัวเนาะยายเนาะ
อืมให้ได้
บ่ได้ว่ามาลบหลู่ยายได้มาขอโชคขอลาภไม่ยายมันได้เลขศูนย์ตัวนี้บ่แม่นเลขเก้าแม่นบ่
ก็ออก06ก็สิออกมา07หั่นตั่วเธอ
นั่นติมันก็ว่าซั่นติยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ หากผู้ใดมักเลขใดก็ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งเด้อจ้ะทุกคน
ตอนนี้บ่ทันสุด
อันนี้คุณยายมาลีเพิ่นพามาขอหวยลาวพัฒนาของวันที่ 4 กันยายน 2567 นะคะ จะขอก่อน1วันถ้าว่าเพราะว่าแอดบ่มีเวลานะคะ ก็เลยต้องมาขอตอนเย็นของก่อนวันลาวพัฒนาออกนะคะ ส่วนฮานอยหรือว่าเป็น VIP หรืออีหยังก็แล้วแต่นะคะ ที่มีหวยต่างๆ สามารถใช้เป็นแนวทางได้นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ ตัวแรกชัดๆเลยค่ะเลข7นะคะ
7
ตัวที่2นะคะ ชัดบ่ยายหนูคือว่าบ่ค่อยชัดปานใด เลข
เป็นเลข0
0ค่ะ ตอนแรกอันแอดอัน รุ่นว่าเป็นเลขเก่าเนาะ
เป็น0จ้ะ
ค่ะ เป็น0นะคะ70เมื่อคืนเมื่อเฮาขอลาวได้ <laughs> 60โอ้ยได้แต่คุณยาย <laughs> หนูแทงก็บ่ได้เว้ย เอารุ่นต่อไปนะคะทุกคน เวลาไม่มากนะคะ แค่จุดธูปนะคะ แล้วก็เห็นคุณยายเพิ่นถือทุกงวดก็เลยมา แบ่งปันนะคะ เพื่อเป็น อัน เพื่อที่จะให้ทุกคน ได้เป็นอันแนวทางเนาะคุณยาย
แนวทางจ้า
เป็นแนวทาง
เอาไปพิจารณาเบิง
นะคะ เพื่อได้โชคได้ลาภร่วมกันเนาะ ถ้าหากว่าผู้ใดได้หลายถ้าสิสมทบทุนสร้างหม่องอัน หม่องอยู่หม่องเซาตายายเนาะให้มันใหญ่ขึ้นเนาะ
ตายาย จ้า
ให้คนขึ้นไปได้ให้คนไปขึ้นไปกราบไปไหว้พู้นล่ะเนาะยายเนาะ
จ้า จ้า
อันนี้เฮาก็บ่ว่ากันนะคะ ถ้าผู้ใดที่ถูกหลายอยากมีบุญร่วมกันนะคะ อยากทำบุญศาลอันให้ตายายให้มันใหญ่ขึ้นกว่านี้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันน้อยแล้วก็เวลาที่ฝนมามันสาดเนาะเวลาหมู่เราถวายของถวายหยังมันก็บ่ค่อยสะดวกปานใด
จ้า
นะคะก็เฮาก็ทำตามอันกำลัง
จะเป็นศูนย์ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย
เปียกหมดหม้องเรือนซานเรา
ตัวสุดท้าย ลองดูตัวสุดท้ายนะคะ
ตัว จะเป็นตัวไหนมาลุ้น
จะเป็นตัวไหนเอ่ยมาลุ้นกันค่ะ
70อุ้ยเลขงามแฮง70
คันแม่นน้อย
หนูลุ้น 1เด้นี่
คันแม่นน้อยปกตินี่ก็คือออกแล้วนี่6 โมง6
แม่นบ่
โมงกว่า
เอาลองไปเบิ่งเด้อว่าเพิ่นออกอีหยัง ใช้เป็นแนวทางได้นะคะ ไม่ว่าใครจะเล่นฮานอย ไม่ว่าใครจะเล่นหวยลาว ไม่ว่าใครจะเล่นรัฐบาลไทย สามารถใช้เป็นแนวทางได้เด้
เอาไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง
อ เล
3 ตัวหน้า3 ตัวหลังจ้ะ
ขบ่ได้ ยายเลขมันบ่ได้ไกลกันเนาะยายเนาะเพราะว่าหมู่เฮาจุดธูปของตายายนี่บ่ได้ไกลกันเลย
แมน แมน เพื่อมีโชคมีลาภเอาไปลุ้นลอตเตอรี่เบิ่งเด้อจ้า
เขาบีบแตรทำไม
แมวเหมียว
อ๋อ ดูนะคะทุกคนอู้ยคือสิโคโล
กินแล้ว อิ่มแล้ว
คือสิโคโลคักแท้ยาย
บ่โคโลนั่นตัวถ่ายเห็นหัวอยู่นั่น
70 70อะไรลุ้นนะคะลุ้นค่ะทุกคน ถ่ายแบบอันนี้เลยได้นี่ <laughs> ถ่ายแบบเรียวๆบ่ได้ตัดต่อเลยได้ค่ะ นะคะ สถานที่ตรงนี้นะคะ เป็นสถานที่ของตายายเนาะบ้านหลังน้อยๆของเพิ่นเนาะเฮาสร้างตามกำลังเฮาสร้างตามทุน นะคะ ถ้าถือหลายๆสามตัวตรงๆนี่ก็สิได้ มาซอยเพิ่นเฮ็ดอยู่เดะ
ศาลนี่ก็คือของหลาน
โอ้ยยายมันเป็นหกน่ะหนูรุ่น
หลานชาย หกค่ะ
เลขหนึ่งเลขเก้าเนาะ
เห็นไหมยายบอกว่ายายรุ่นหก
โอ้ย
ยายบอกว่ารุ่นหก
บ่แม่นสิมาอีกแล้วบ่
ขนคิงลุกอีกแล้วนี่ขนคิงฉันลุกอีกแล้วนี่
หกคือมาคักแท้ทุกคนชัดแฮงค่ะ ตัวสุดท้าย โอ้ย
มันจะ มันโอ้ยขนคิงลุก
โอ้ยตา
มันจะออก607
แม่นบ่
จ้ะ
อ้าวโอเค ความรู้สึกของยายจังใดตอนนี้
เออ
เอ้าพอได้เห็นเลขเอ้ามาเอามาใกล้ๆเนี่ยเป็นจังใดธูปกับอันนี่หมดพอดีเลย อุ๊ยขนคิงลุกอีกแล้วเบิ่งเนี่ย
ขนคิงยายลุกอีกแล้ว
ถ้า
เต็มเมื่อคืนกับขนคิงลุกจังซี่ล่ะพี่น้อง
เอาจังใดพ่อเฮาจุดธูปได้706แล้วเป็นจังใดคุณยาย เข้าทางเลย
โอ้เขาทาง
โอ้ย
ข่อยรุ่นหกตัวท้าย
โปรดภายเด้อตาเด้อยายเด้อ
กะหกอีหลีพี่น้อง หกอีหลีเลย
รุ่นตัวใดใดตัวนั้นอีหลีตัวนี่
เออ
เราก็สิถืออีกละงวดนี่ถ้าเบิ่งโลด
รุ่นหก
เอา
ข่อยก็สิไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ จักใบสองใบละวะ เลขท้ายก่อน
แม่นอยู่
706หรือ607
ค่ะ ได้ทั้งนั้นลาอย่าลืมนะคะ6เป็น9ได้นะคะมีอะไร
ได้ พี่น้อง เออแมน หัน
เป็นไปได้หมดเนาะ
หันหัวขึ้นก็เป็นเก้า
แม่นค่ะ
709ว่ายังไง
ลองเบิ่ง <laughs> เอาผู้ใดที่รุ่น79ผู้ใดสิรุ่น06ผู้ใดสิรุ่น07ว่าสิออกตัวใดนะคะ
อุ้ย
ใครชอบไปลาว ใครชอบไปฮานอย ใครชอบไปไหนก็แล้วแต่นะคะ เป็นรัฐบาลไทยก็ใช้เป็นแนวทางได้นะคะสำหรับ อันนี้เพิ่นมาขอลาวนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะสำหรับช่องหวยแม่ในถิ่นเกิดสำหรับช่องเกษราพารวยนะคะ
สาธุตายายให้เขาเด้อสาธุ
วันนี้สาธุเด้อยายให้โปรดให้พายลูกเด้อ
ตากับยายโปรด